สวัสดีครับ แล้วก็มาเปิดคลิปกัน ตรงหน้า CJ เมื่อกี้ อันนี้เราอยู่ ตรงปากทางเข้า ที่ด่าน
เนินหอม
เก็บค่าธรรมเนียมเนินหอมนะครับ ตรงนี้ก็คือฝั่งปราจีนที่จะไปขึ้นเขาใหญ่ ทริปสั้นๆของเราวันนี้2 วัน 1 คืน เสาร์อาทิตย์ ก็ไม่ใช่ที่ไหนครับ ก็เลือกที่จะมาที่นี่ เพราะมาแล้วก็ไม่เคยเบื่อครับ วันนี้คนน่าจะเยอะนะครับ คน เริ่ม จะใช้ชีวิตแคมปิ้งกันแล้ว เห็นด่าน ตรงนี้คนเข้าออกเยอะมาก ดูรถข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ข้างบนจะคึกคักแค่ไหน และวันนี้เราจะเจอพี่ช้างไหม ไปชมครับ
ไปค่ะ ไปเห็นแต่ต้นไม้ไป แล้วแนว
แล้วแนวอะไรนะ <laughs> ไปเรื่อยๆ
ถึงโรงแรมตรงนี้แล้ว ฝนตกข้างบนก็น่าจะมีหมอก
นี่แล้ว
แกเปไหมล่ะ
ถึงแล้ว ด่านเก็บค่าธรรมเนียมฝั่งปราจีน จ่ายค่าธรรมเนียม โอ้โห นี่ฝนน่าจะเพิ่งตกไปมันมาเลยครับถนน ช่วงนี้
ชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำกันเลย ครับจ่ายค่าธรรมเนียม
อุทยานแห่งชาติ
คนเยอะนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เขาใหญ่
ต่อขบวนกันมา
มันปรับแสงเอง
ตั้งไหน
นี่ไง เตรียมพร้อม นี่นะคะ จุดเลยฮะ
สองคนครับ ครับผม ไปครับ 2 คนกับอีก1คัน รวมทั้งหมด110 บาทนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็ทำมาหลายคลิปแล้ว ค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่นะครับคนละ40แล้วก็ค่ารถยนต์4ล้อ30 บาท นะครับก็เลย รวมเป็น110 บาทนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับแล้วมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ครับผม ไปดูบรรยากาศ กันต่อครับ มีทั้งคนขึ้นทั้งคนลงครับ เต็มเลย ลำตะคองนะครับ33 กิโลเมตร จากจุด เก็บตังค์นะครับ ช่วงนี้ก็ต้นไม้ก็จะเขียวประมาณนี้เลยนะฮะ ช่วงหน้าฝน
เดือนกันยา
ก็จะเป็นปลายฝนแล้วนะ
ปลายฝน
ปลายฝนแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
แบบว่าอากาศดีมากๆ วิวข้างทางคือเขียวชอุ่มชุ่มชื้น
โอ้ย เชิญเลย เยี่ยมเป็นเลยนะฮะ
ไปฮะ โอ้โหไม่ทัน
เขียวสดงดงามจริงๆนะ เห็นแล้วมันก็สบายตานะ
มันสวยมากแค่แบบว่า วิวอะแค่วิวที่เราแบบว่าได้ไป อยู่ตรงนั้นอะโอ้โหกับบรรยากาศอะโอ้โหฟินมาก
ได้ผ่อนคลาย
แบบว่าเป็นการชาร์จพลังเป็นการได้ไปพักผ่อน
วันนี้ฝนตกมันก็ถนนก็ลื่นหน่อยครับขับรถระมัดระวังกันด้วย โค้งเยอะนะครับ
ระหว่างขี่เนี่ยแบบเห็นความเขียวโหย
โค้งเยอะนะครับต้องใช้ทักษะ
ระหว่างขี่มาเรายังไม่เจอขี้ช้างเลยนะคะ
เออใช่ ไม่น่าจะอยู่ฝั่งนี้
น่าจะอยู่กลางๆ ถ้าจังหวะแบบว่าเราขี่มาแล้วแบบ เป็นคันแรกที่เห็นช้างอ่ะเราแม่งจะทำตัวยังไงวะ
ถอย <laughs> กดถอยก่อน ต้องดูทิศทางที่เขาเดินนะถ้าเขาเดิน หารถ
เข้าหาเราเราก็ต้องถอย
นะ
ระหว่างทางแบบวิวข้างทางก็คือสวยมากๆ มันต้องเป็นวิวแบบว่า
นี่ครับพวกมอสพวกอะไรขึ้นบนถนน
ชุ่ม
จะลื่นนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังให้มาก
อันตรายฮะ ระวัง สิ่งที่ อิจฉาที่สุดคือคนที่มาแล้วแบบได้เจอช้างทุกรอบ
อืม
เอ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตาก็จะไม่ดี บ้าง
มันใกล้ใกล้จะเห็นหมอก จะเป็นช่วงที่เห็นหมอกอะเนาะ ว่าคือมันสวยมาก
แค่มาถึงก็ง่วงแล้วครับเนี่ย
ใครที่แบบว่าจะมาเที่ยวนะคะ วันที่1 ตุลาเนาะเขาจะเปิดผาเดียวดาย ใครอยากเหนื่อยอ่ะต้องมาใช่ไหม
เออ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เขาทำทางดีให้เดินเลย นี่ขี้
อุ้ย เห็นแล้วหนึ่งจุด
ช้าง มันเบลอเลยตัวใหญ่น่าดู
ที่พายงาทองเขาขึ้นมาอย่างขึ้นเขาใหญ่อะ เนี่ยเขาไปเล่นที่น้ำตกอยู่ ที่ เส้นคลองมะเดื่อที่คนลงคลิป
จะคดเคี้ยวอย่างนี้บ้างนะฮะ ผู้โดยสารใครเมารถนะฮะเตรียมถุงไว้ ครับตกเหวนรกแล้วนะครับตรงนี้ เราก็จะผ่านไปเลยนะฮะ เคยไปเดินกันมาแล้ว ใครยังไม่เคยมานะครับแนะนำเลยนะฮะทางเอาเรื่องนะฮะ ผ่านไปแล้วครับเหวนรกต่อไปเราก็จะไปกางเต็นท์กันก่อนที่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ เราก็ชำระค่าบริการเลย คนละ30 บาทนะ
ค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาท
ต่อคืนต่อคนนะครับคนละ30 บาท
ถ้าใครแบบว่ามาแบบ ไม่มีเต็นท์ก็มีให้เช่า ที่อุทยานเขามีให้เช่านะคะ
ผ่าน ไปแล้วเราก็ชำระเลยดีกว่าเพราะ4 โมงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมา
เดินตรวจ
ตรวจและตรวจ ใบเสร็จนะฮะ รถยนต์รถอะไรรถไฟฟ้าก็มาได้นะครับ
นับถือคนปั่นจักรยานเลยอะ
อยู่ตรงนี้คอสะพานนี่ระวังนะ พุ่งปัก
เขาไปดูช้างอาบน้ำกันที่ไหนนะตอนนั้น
นี่รถผ่านมาเป็นขบวน เป็นระยะระยะเลยนะ เยอะน่าดูนะวันนี้
ใครที่แบบว่าชอบมาเที่ยวเขาใหญ่ ถึง
ถึงแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดหนึ่งนะฮะที่ผู้คนสนใจกันมาก มันเป็น ถนนลงไปแล้วก็ขึ้น แนวชันอย่างนั้นเลยฮะ อย่างจุดนี้ครับคนชอบ จ้ะนี่ไงคันหน้าเขาก็ถ่าย ครับถ้าเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็ ใกล้จะถึงนะครับไอ้ตรง ไอ้จุดกางเต็นท์มันนะ
ใช่
แล้วแต่
ถ้าเราเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานี่เราจะไปตรงศาลเจ้าพ่อเขาเขียวแล้วก็ไปผาเดียวดาย
ใช่นอน นี่นะคะ
ผาตอมใจอะไรเงี้ยถึง
นี่ผาเดียวดายเปิดวันที่1
หนึ่ง
เอ้ย
อะไรวะ
อ๋อปิดถึง30 กันยา
กันยานุ่น แค่ข้อมูลนิดหน่อย ถึง30 กันยานะ
ถูกแล้วล่ะเราจำถูกแล้ว
ก็เปิด1 ตุลาใช่ไหม
ใช่ นี่คือใกล้ถึง ทางระหว่าง ไปอะไรนะ
ไอ้ตรงที่
อ่างเก็บน้ำอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำอะไรวะ
อ่างเก็บ
สายสอนอะไรนะ
อ่า
สายสอนแล้วก็เลยไปก็คือที่ทำการของอุทยาน เดี๋ยวเราก็จะไปกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะ
โอเคแต่พอเวลาเราเข้าไปกางเต็นท์แล้วเราก็จะออกเส้นข้างหลัง ด้วย
ไปชมวิวอยู่
ใช่เราจะชอบไปชมวิวข้างหลัง
ครับเลี้ยวขวานะครับ
เราไปกางเต็นท์กันก่อนเราก็จะเลี้ยวขวา
นี่
อุ้ยคนเยอะอะ
นี่รถคลาสสิกไหม ยอด
คลาสสิกแต่กลัวพัง
<laughs> เป็น story ครับเขาไปซ่อมไป ฝรั่งน่าจะชอบมากนะครับสถานที่แห่งนี้
เขาก็ อะไร
ขนาดเรายังชอบเลย
เออเราก็ยังชอบธรรมชาติเลย
ชอบธรรมชาติเหมือนเรา สวนมาเนี่ยก็หวัดเบียด
เราก็ต้อง
เสียวเหมือนกัน
ระมัดระวังกันด้วย
บางทีไปโค้งหักศอกเลย
เพื่อนร่วมทาง หักศอก
นี่ไง
แต่มาสับศอก อุ้ยน้ำหก ดีนะตีนเสยได้
สวยไหม สุดยอด
นี่ตอนนั้น รอบที่แล้วที่เรามานะ เราก็จะมาเจอช้าง ตรงนี้
นี่
มีขี้ช้าง
ขี้เล็กขี้น้อยนี่นะจะเป็น
ตัวเล็กแน่เลย
ตัวลูกตัวเด็ก
นั้นเรา
ไม่อุ้ยเยอะนะเยอะนะ
เอ้ยแสดงว่าเจอตรงนี้แน่เลยเนี่ย
เยอะนะฮะ
นี่
เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราก็จะมาตรงจุดนี้
นี่ต้นไม้เอ้ยแสดงว่าเพิ่งออกไปเนี่ย
กินข้าวไปฮะ ที่ยังดำอยู่เลยฮะ
นี่
จะให้คนหน่อยไปจิ้มดูครับว่าสดขนาดไหน
เอา
<laughs>
นี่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 เจอแล้วแสดงว่าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นี่ตอนที่มาก็เจอตรงนี้เลย
เรากินข้าวเสร็จเราก็จะมานะฮะ
พอเราเจอใช่ไหมเราก็จะแบบว่าถ้าคนที่เขามาบ่อยๆเขาจะรู้ว่า โขงนี้แม่อะไร แม่ด้วนอะไรเงี้ยใช่ไหมกลุ่มโขงของแม่ด้วน ตรงนี้เลยที่เราเจอ เฮ้ยมันเป็น story ที่แบบ ดีใจทุกครั้งที่มา ทำไม เย้ถึงแล้วอยู่ไหนมา
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ตรงนี้ที่เก่าที่เก่าที่เดิมที่ประจำ
ที่เก่า
ที่เก่าที่เก่าอะไรคาลิ้นไม่รู้
อู้
เนี่ยคนเยอะนะนี่ทำกิจกรรมกับลูกกับหลานได้เลยนะครับ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะ
ใช่ก็คือเป็นการพาเด็ก
แต่ถ้าผัวเมียก็อาจจะมาทะเลาะกันก็ได้
ๆนี่มันเป็นไปแบบนั้นไม่ได้หรอก
<laughs> ไอ้คนกลางก็กลางไอ้คนวิจารณ์ก็วิจารณ์ไป
ใครวะ นี่นี่
คนมอไซค์ก็มาลืมล่ำลืมล่ำอ่ะเดี๋ยว
นี่นี่นี่
ให้คุณหน่อยไป
อันนี้พี่เขาก็จะแบบว่าเช่าแผ่นรองนอนอะไรเงี้ยก็คือที่นี่ก็มีให้นะคะ โอ้ข้างหน้า อ๋อ
ให้คุณหน่อยไปชำระค่าบริการก่อนนะครับ
แป๊บเดียว ตอนนี้ก็คือ29 องศาเอง อืม
ที่เก่าที่เดิมที่คุ้นเคย ไป จ่ายก่อนครับ
ขอตั้งอยู่ไหน จึ๊บ นี่ข้างๆ
จัดการ ดูวิตะเกียว
ในตรงนั้นก็ที่เดิมก็โอเคอยู่นะ
ที่เดิมโอเคนะน้ำเยอะนะเย็นนะ
อืม ที่เดิมโอเคนะ
นี่มีลิงก์ด้วยนะ
มันบุกแล้ว
มีลิงก์ด้วยนะระวังนะ
ไม่เห็นไม่เห็นนี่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  ซูมทันไหม ทันอยู่
นี่นะครับเข้ามาถึงอย่างแรกเลยนะครับคือ ชำระค่าธรรมเนียม ก่อนนะครับแล้วเราก็ มาดูทำเลที่เราจะกางนะ นี่โหน้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่สองฝั่งเลยฮะ
น้ำขึ้นมาเยอะ ฝั่งนี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้หรอก เราจะติดรถ เราค่อยพามาดู
ตรงไหนดีครับ ที่เดิมแล้วเหรอ
ตรงนู้นรถมันยูเทิร์นบ่อย
เข้าไปดูข้างในก่อนเล่น เฮ้ยตรงนี้โล่งนะ ฮะเขียวดีเขียวโล่ง นี่ตรงนู้นเต็มตลอดเลยข้างบน
จะข้างบนเต็มแต่ว่าห้องน้ำมีแค่2ห้องเองไง ตอนนี้เราได้แลนด์มาร์คใหม่ ก็คือข้างริม ริมขวาตรงนี้เลย ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้เลยปะล่ะ แล้วนั่งตรงนี้ นะเนี่ยกลางตรงนี้เลย โอเคไหม แล้วก็นั่งแล้วก็
ใครครับแจกสมอครับ เสร็จผมนะครับตรงนี้ นี่ฮะ ขออนุญาตเก็บไว้ให้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม ขนของกันเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวฝนตกแล้วจะไม่ทันแล้วเราต้องไปกินข้าวกันที่ อะไรนะ สำนักงาน หรือว่าที่ทำการ
ที่ทำการ
อ๋อจะลืมไป
เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง
ก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราเลือกที่จะเอา tarp ใหญ่มา เพิ่งซื้อมาเลยนะครับเนี่ย เพราะคุณหน่อยเขาบ่นว่า เวลาฝนตกแล้วมันสาด มันนั่งกินกันไม่ได้มันไม่มีร่ม โอ้โหใหญ่ก็ใหญ่แบบโอ้โหใหญ่ นี่ครับก็ยังคุมโทนอยู่มีที่ สี เบจ
เตียง แมงปอสีฟ้า
ระหว่างนี้ครับเขาก็ชมนกชมไม้ชมแมงปอ
สีฟ้าเห็นไหม
ปอสีฟ้า นี่ คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
ทยอยมาทุกคนก็คือมาพักผ่อน
ถ้าเรา มาเช้าวันนี้
ไปฮะ
ที่จอดรถตรงนี้จะเต็ม
เราก็ยังมีพื้นที่ให้กางแล้วก็
นี่เราก็วางสิ่งของไว้ ที่คิดว่าลิงจะไม่เอาไปนะ
ระวัง
ที่เราจะไว้ใจวางไว้ได้
ที่ไม่ใช่พวกของกินอ่ะ
ต้องวางของกินไว้เลยนะครับ
ถ้าเป็นพวกของกินเอาไปแน่
ชุดเครื่องนอนเราก็เอาไว้ในเต็นท์หมดแล้ว
ๆใช่
รถเบาก็เบาแล้วเราจะไปกินข้าวกันก่อน ไปเจอกันตรงที่ทำการเลยครับ มาแล้วก็มาสั่ง อาหารที่ร้านสวัสดิการของเขาใหญ่นะ ทำเหมือนเดิมข้าวผัด เหมือนเดิม
ค่ะ สั่งเสร็จแล้วเมนูก็จะมีแบบนี้
น้ำฟรีครับบริการตัวเอง
ริมเลย อืม บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ระหว่างรอ อาหารนะครับวันนี้ ก็นั่งชมวิวไปก่อนชมนกชมไม้ ดูชมฝนว่าจะตกไหมวันนี้
ตก
แต่ผมว่าตกแน่ๆเพราะ มัน
ครึ้มมาแล้ว
ตกบ่อย ขนาดอยู่กรุงเทพยังตกเลยฮะ
กรุงเทพตกแล้วเหรอ
อยู่กรุงเทพก็ตกทุกคืน เหมือนเดิมครับทุกท่าน ตกแล้วครับ
ได้ไหม
เมนูเดิมครับ
ข้าวผัด
นี่ ผัดซีอิ๊ว เอาบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแล้วครับ โอ้โหเป็นไง โอ้ครับ ชมบรรยากาศ พลางๆกันไปก่อน
อุ้ยมีรถมาเข้ามาด้วย
ชมบรรยากาศพลางๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ระหว่างรอรับประทานมื้อค่ำ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นข้างหลัง เราจะเดินชมวิวข้างหลังด้วย
ไอ้ที่เราชมไปเมื่อกี้นะ
เราไปตรงนี้มา
ก็เราก็ขับผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ขับผ่านไปเราไม่เดินไปหรอ เราพ่นลงเรือมา
เดินไปหรอ
ฮะ
ฮะ
ขี้เกียจ
ใครจะเฝ้าของ
ง่วงเนาะ
มาปุ๊บง่วงปั๊บนะฮะ
ที่นี่